อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังล่ะ
เจ้าจ่มหยัง
ซุมื้อนี่ดีเนาะ ในเซเว่นเนาะ เขาขายให้มอเตอร์ไซค์เนาะ
จังใดคือว่าซั่น
ห้วย มึงย่างซื้อซาลาเปาเด้
เออ
เขาบอกว่า เอาเวฟไหมคะ เขาบอก
เออ จะว่าจังใดวะนี่
ไอ้แล้วว่า เอาเวฟจังใด อยู่เฮือนผมมีแหละครับ คันหนึ่ง
<laughs> คนละเวฟ <laughs> อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
ประเทศลาวเพิ่นเอิ้นมอไซค์ว่าจังใด
จัก
บ่ฮู้นะ เจ้าบ่ฮู้นะ
จัก
เอ้า บ่รู้เลยนะ
เป็นหยังว่ามอเตอร์ไซค์เขาเอิ้นว่ารถจัก
<laughs> อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
เจ้าไปฉีดวัคซีนแอสตรา เจ้าย้านอยู่บ่
บ่ เอาบ่ย้าน
ไฟเซอร์ล่ะ
ไฟเซอร์อ้ายก็บ่ย้าน
เจ้าย้านหยังซั่น
อ้ายย้านแต่ไฟแนนซ์
<laughs> จะไปไส
เอารถไปเสี่ยงก็ได้
<laughs> อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังล่ะ
เมื่อวานให้เงินเจ้าไปเติมน้ำมัน ได้ไปเติมอยู่บ่
ไปอยู่ แต่อ้ายบ่ได้เติม
เอา ไปหยังก็บ่เติม
เอ้า ไปเติมมันได้ แต่ปั๊มก็เติมให้
<laughs> อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
น็อตข้างหลังมันหลวม เจ้าขันให้แหน่
เอ้า เอาเว้า คนนี่ว่ามันไก่ สิไปขันจังใด
โอ้ย มันคนละขัน ไอ้ขันน็อตรถให้แหน่ บ่แม่นไอ้ขันคือไก่
ติ
อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
เมื่อเช้าออกไปตลาด ตำรวจถามหาใบขับขี่ไหม เขาบอกว่าถ้าบ่มีใบขับขี่บ่ให้ขี่เข้ามาเด้บัดนี้
ว้าย ก็ซั่นก็สิได้จอดไว้แล้วซั่นน่ะ
เป็นหยังล่ะ
เอ้า ถ้าต้นมันก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ มาถามหาใบขับขี่ มันก็เรียบร้อยแล้ว
มันบ่แม่นใบไม้ มันคนละใบ
เอ้า ติ ใบหยังซั่น
<laughs> อันนี้ใบขับขี่คนสอบ <laughs> อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
ให้ถามแหน่
แม่นหยังล่ะ ถามมา
กกกล้วยนี่เฮาปลูกมาจักปีแล้วฮะ
ห้วย อันจักฮู้เรื่องอายุปีกล้วยมันมาสิยาก
เบิ่ง เบิ่งหม่องใด
มาเบิ่งนี่
ใส่
นี่ นี่หยังนี่
ปี
จาน
อันเดียว
ร่วมกัน
ปีเดียว
เออ นั่นแหละอายุของกล้วย
มันบ่แม่นปี หัวปีจังซี่ หมายถึงอายุกล้วย มาจักปีแล้ว <laughs> อ้ายวิทย์ อ้ายวิทย์
แม่นหยังอีกล่ะ
ให้เจ้าเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เจ้าคือบ่เอาไปเปลี่ยน
เอ้า สิไปเปลี่ยนไดรถแหม ซื้อมา 600,000 700,000 สิไปเปลี่ยนได ไผสิไปเปลี่ยน
มันบ่แม่นเปลี่ยนจังซั่น หมายถึงว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เอา จักแล้วว่าให้ไปเปลี่ยนก็บ่ไปกล้าไปเปลี่ยนแล้วเนาะ
พ่อใหญ่
มันหยังอยู่เนาะบาดนี่ เนี่ยนะครับ
พี่เช็ดกระจกไหมครับ
อ๋อ บ่ได้เช็ดหรอกครับผม คือสิไปเช็ดดอก
20 บาทเอง
เอา 20 บาทนึงวะ เอาเช็ดก็เช็ดซั่น เอา เอาได้แล้วบ่ โอ้เช็ดก็เช็ดกระจกก็เช็ดครับโพด
ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
มันยังไงล่ะ
จังเฮ็ดหยังอยู่
ว่าเช็ดแม็กยศน้ำยังวะ
มันเป็นจังได
โอ้เช็ดจังไดกับโอ้จังแห่งยักษ์เทียยังวะ
มันเป็นจังไดมันจังว่าอันนั้นฝนก็คือบ่ได้ตก
เอ้ามันเป็นแม็กยศน้ำเนาะมันก็เช็ดอยู่ตลอดตัวมันเปียก
มัน ยอดบ่เศร้าบ่
เออยศบ่เช่า
เสร็จไปซะนะ ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
มันยังไงล่ะ
เจะจมหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยจมเรื่องลูกเรื่องเต้าเลยหรอกตึงกันมาคือยังบ่พากันมากวดเงี้ยกวดซ่านซั่นดอก
ในมือเจ้าถือหยังอยู่
ไม่กวด
มันมาแม่นหน้าที่ลูกขวดเด้อล่ะ
เอาบอกมันแม่งซั่นติ
แม่นเนาะ
สักบุ้ยไฟได้กวดแล้ว
ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไม่ยังไงล่ะ
ขนมเจ้าขายถุงจักบาท
ถุงละ20 บาทถ้า3ถุงก็50
3ถุง60อะไรบ่
บ่แล้วไอ้เคยขายแต่3ถุง50
เอาสิให้3ถุง60เนี่ย
บ่ได้แล้วไอ้เคยขายแต่3ถุง50
ทางสั่งก็ซื้อบ่ได้แล้ว
ก็สิซื้อบ่ได้แล้วไอ้เคยขายแต่50 บาท3ถุงเนาะ สั่งก็ไปขายกันบ่ได้
ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไม่ยังไงล่ะ
ของเจ้าขึ้นยัง
ห้อยหาเว้าหลายมันทันเลยคำของขึ้นจังได
มันมาแม่นจังซานมันขึ้นของหมดแล้วยังของไปขายนะแม่
บ่ จักแล้วเนาะว่าของขึ้นเนาะ
โอ้ย <laughs> ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไม่ยังไงล่ะ
เจ้ามีหยังสิฝากซุ่มที่เหยียดคนอีสานที่อยู่คำเฮาบ่
เออพอดีล่ะมีอยู่ ถ้าไอ้หูนะถ้าเห็นนะถ้าเป็นผู้ชายนะไอ้สิดีดไปหำมันบ่หันผสมพันธุ์ใดถ้าเป็นผู้หญิงนะไอ้สิมาแย่ของมัน บ่ให้มันตั้งท้องได้มันจังสิบ่มีคนซัวๆมาเกิดแค่นี้ล่ะ